แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 171 ความฝันที่ไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ คำพูดเหล่านี้ทำให้ทุกคนในห้องตกใจ ตำหนักชุนนั่นเป็นตำหนักขององค์ชายเจ็ดไม่ใช่หรือ องค์ชายเจ็ดส่งชุดเสื้อผ้ามาที่คฤหาสน์เฟิงเพื่อให้เฟิงเซียงหรู เฟิงเซียงหรูอ้าปากค้างด้วยความตกใจขณะที่นางพูดไม่ออก นางคิดว่ามันคือวิญญาณของเฟิงหยูเฮงที่ติดอยู่กับเฟิงเซียงหรู ส่วนเทียนฮั่วปฏิบัติกับเฟิงหยูเฮงอย่างดีนี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้นี่คือความสัมพันธ์ทั้งหมดขององค์ชายเก้าที่มีต่อตระกูลเฟิงแต่ตอนนี้เขาส่งชุดเสื้อผ้าให้เฟิงเซียงหรูสิ่งนี้จะทำให้ผู้คนคิดเช่นไร ฮูหยินผู้เฒ่าตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามสาวใช้คนที่ส่งเสื้อผ้าอยู่ที่ไหน บ่าวรับใช้ตอบพวกเขาออกไปหลังจากส่งชุดให้แล้วเจ้ากะเขาบอกว่าเป็นขันที ฮูหยินผู้เฒ่าคิดกับตัวเองว่าถ้านางจำไม่ผิดเวลาออกไปนอกพระราชวังมีแต่เชื้อพระวงศ์เท่านั้นที่ใช้ขันทีนางอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เฟิงเซียงหรูและถามนางอย่างสงสัยว่าเจ้ากับองค์ชายเจ็ดนั้นสนิทสนมกันหรือ เฟิงเซียงหรูส่ายหน้าของนางและพูดตามความเป็นจริงข้าไม่คิดว่าจะสนิทสนมกันเจ้ากะแต่ข้าพบองค์ชายเพียง 2-3 ครั้งกับพี่รองแต่องค์ชายจะชอบพูดกับพี่รองมากข้าจึงไม่รู้ว่าทำไมองค์ชายจึงส่งเสื้อผ้ามาให้ข้าเจ้ากะ เมื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆพูดสิ่งนี้ใบหน้าของนางเป็นสีแดงไม่ว่าจะพูดอย่างไรความสามารถในการรับเสื้อผ้าที่ส่งมาให้โดยองค์ชายเจ็ดก็ยังเพียงพอที่จะทำให้จิตใจนางเต็มไปด้วยอารมณ์ องค์ชายเจ็ดเป็นคนอย่างไรนั่นคือคนที่รู้จักกันว่าเป็นคนที่รูปงามที่สุดและเขาก็ดูเหมือนเทพบุตรคำพูดทุกคำที่เขาพูดทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำและแม้กระทั่งการมองทุกครั้งอาจทำให้ผู้อื่นประทับใจนางคิดว่านางมีความสุขกับพี่รองของนางด้วยการพูด 2-3 ครั้งกับองค์ชายเจ็ด นางคิดว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่มีความสุขอยู่แล้วแต่นางไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับชุดเสื้อผ้า ฮูหยินผู้เฒ่าที่นั่งอยู่บนเตียงนิ่งไปเป็นเวลานานจิตใจของนางสับสนเล็กน้อยและมีบางสิ่งที่ยากที่จะพูดแต่เมื่อเฟิงเซียงหรูถามอย่างเงียบๆท่านย่าข้าจะเอาเสื้อผ้าพวกนี้กลับไปได้หรือไม่เจ้าคะ นางจึงเรียกสติกลับมาและพูดว่าไปเถิดแต่เจ้าต้องระวังเสื้อผ้าที่ได้รับองค์ชายเจ็ดย่อมมีคุณภาพที่ดี เฟิงเซียงหรูเข้าใจตันกะนี้โดยธรรมชาติรับถาดจากมือของสาวใช้นางไม่กล้าแม้แต่เรียกสาวใช้ส่วนตัวของนางมาถือ นางถือมันกลับไปที่เรือนของนางเอง เมื่อเฟิงเซียงหรูเห็นอันชีนางถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วนางก็พูดออกมาด้วยความดีใจแม่ลองเดาซิว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่เรือนสุหยาเจ้าคะ อันชีไม่สามารถคาดเดาได้ ดังนั้นสาวใช้ของเฟิงเซียงหรูจึงเล่าเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว นางกล่าวถึงการถกเถียงกันระหว่างเฟิงเฉินหยูและเฟิงเฟินไดซึ่งทำให้เรื่องราวมีสีสันขึ้น อันชีไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเฟิงเฉินหยูและเฟิงเฟินไดมากนัก นางเพียงพูดว่าเมื่อข้าเห็นท่าทีของเฟิงเฟินไดตอนกลับมาในเช้าวันนี้ข้ารู้ว่านางจะไม่ยอมสงบอยู่เฉยๆเป็นแน่หลังจากนั้นสายตาของนางยังคงจ้องมองเสื้อผ้าที่เฟิงเซียงหรูถือกลับมาเปิดห่อกระดาษดูเร็ว นางกระตุ้น เฟิงเซียงหรูพยักหน้าและวางถาดอย่างระมัดระวังบนโต๊ะจากนั้นนางก็เปิดห่อผ้าอย่างระมัดระวังชุดผ้าสีฟ้าปรากฏต่อหน้าต่อตานาง ในตาของพวกเขาเป็นประกายและสาวใช้ก็แค่ส่งเสียงว้าวจากนั้นก็เอ่ยถามว่านี่ทำมาจากผ้าอะไรเจ้าคะทำไมมันดูเหมือนน้ำจากทะเลสาบ คำอธิบายของสาวใช้มีความเหมาะสมมาก วัสดุนี้ดูเหมือนว่ามันทำจากน้ำใสจากทะเลสาบที่สามารถมองเห็นด้านล่าง เฟิงเซียงหรูไม่รู้ว่าเป็นวัสดุประเภทใดนางจ้องมองเสื้อผ้าด้วยความตกใจเพราะจิตใจของนางเต็มไปด้วยภาพของรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ของซวนเทียนหัว อันชิมองดูอยู่ครู่หนึ่งถอนหายใจแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าสมบัติแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายยิ่งนักวัสดุแบบนี้ถ้าข้าเดาถูกต้องควรเป็นผ้าไหมจิตวิญญาณทะเลสาบอันวิจิตรที่ฮองเฮาแห่งแคว้นเฉียนทรงโปรดปรานมากที่สุด ใบหน้าของเฟิงเซียงหรูเผยรอยยิ้มที่สดใสและจิตใต้สำนึกพูดว่าแม่รองบอกข้าทีว่าเหตุใดองค์ชายเจ็ดส่งเสื้อผ้าเช่นนี้มาให้ข้า อันชีเห็นร่องรอยของความคาดหวังในใบหน้าของเฟิงเซียงหรูนางรู้สึกตกใจเล็กน้อยและฝืนใจตัดบทเฟิงเซียงหรูที่กำลังฝันหวานอยู่ทันทีหยุดความคิดที่โง่เขลาของเจ้าก่อน ก่อนที่เจ้าจะมีบทเรียนเช่นพี่ใหญ่และน้องสี่ของเจ้าเฟิงเซียงหรูข้าไม่หวังให้เจ้าสานต่อความหวังนี้ต่อไปองค์ชายไม่ใช่ผู้ที่ทุกคนสามารถแต่งงานด้วยได้ไม่ใช่ว่าทุกคนที่แต่งงานแล้วจะมีชีวิตที่มีความสุขยิ่งกว่านั้นองค์ชายเจ็ดนั้นบริสุทธิ์เหมือนเทพบุตรและดูเหมือนจะใจดีและมีความรักแน่นอนมองคนที่รักพระองค์พวกเขาเคยได้รับประโยชน์เมื่อใด พระองค์กับองค์ชายเก้าเป็นคนที่คล้ายกันจริงๆเจ้าต้องไม่หวังในตัวพวกเขา เฟิงเซียงหรูตกใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่ายหัวนั่นจะเป็นไปได้อย่างไรท่านแม่ข้าไม่อาจเอื้อมถึงเพียงนั้นที่องค์ชายเจ็ดส่งเสื้อผ้าให้ข้าอาจเป็นเพราะพระองค์จำได้ว่าพี่รองดูแลข้าเมื่อก่อนเจ้าค่ะ ความสามารถในการได้รับชุดเสื้อผ้าจากองค์ชายเจ็ดในฐานะของขวัญนั้นหายากอยู่แล้วเฟิงเซียงหรูไม่มีความหวังอื่นใดเจ้าค่ะ เมื่อนั้นอันชีก็ผ่อนคลายและค่อยๆลูบไหล่ของเฟิงเซียงหรูอย่าโทษข้าในฐานะแม่รองของเจ้าทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองแม้ว่าชีวิตของลูกสาวของอนุมักจะนำไปสู่การเป็นอนุสำหรับบุตรชายของฮูหยินใหญ่หรือบุตรชายของอนุมันจะดีกว่าการแต่งงานกับองค์ชายตอนนี้มันดูรุ่งโรจน์แต่ในอนาคตเมื่อองค์ชายมีพระธิดาหลายคนกับพระชายามันจะยากที่จะพูดว่าใครมีชีวิตอยู่และใครจะตาย เฟิงเซียงหรูยังเด็กและไม่เข้าใจตันกะนี้อย่างไรก็ตามนางเข้าใจว่าอันชิกำลังคิดถึงอนาคตของนางอย่างแท้จริง ดังนั้นนางพยักหน้าด้วยความกตัญญูและเอื้อมมือไปสัมผัสเสื้อผ้า นางถอนหายใจเล็กน้อยจากนั้นก็ยกใบหน้าเล็กๆของนางขึ้นทันทีเฟิงเซียงหรูอายุเพียง10 ปีเท่านั้นหลังจากผ่านไปอีก5 ปีใครจะรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรข้ายังไม่รีบเจ้าค่ะ อันชิยังรู้ว่าไม่รีบเร่งแต่เสื้อผ้าที่องค์ชายเจ็ดส่งมาทำให้นางกังวลเล็กน้อยไม่ว่างานเลี้ยงนี้จะส่งผลให้เกิดโชคลาภหรือความหายนะทุกคนต่างไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นผู้คนในตระกูลเฟิงได้เตรียมตัวเพื่อเข้าสู่พระราชวังของเด็กสาวทั้ง3คน เฟิงเซียงหรูได้รับเสื้อผ้าที่องค์ชายเจ็ดส่งมานับตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมามันได้แพร่กระจายไปทั่วคฤหาสน์เฟิงเฉินหยูให้ยี่หลินใช้ผงทาหน้าสีดำที่ได้รับจากพระราชโองการของฮองเฮา ในขณะที่จ้องมองอย่างดุดันที่กระจกทองเหลือง นางบิดผ้าเช็ดหน้าในมือของนางแน่นเกือบจะฉีกขาด ยี่หลินพูดกับนางอย่างระมัดระวังคุณหนูใหญ่น่าจะมีความสุขนะเจ้ากะ มีความสุขเรื่องนี้อะไรเฟิงเฉินหยูมองไปด้านข้างอย่างดุเดือดเมื่อนางต้องเข้าไปในพระราชวัง นางได้รับชุดเสื้อผ้าจากองค์ชายอย่างไรก็ตามข้าต้องทาใบหน้าให้เป็นสีดำข้าจะมีความสุขได้อย่างไรงานเลี้ยงบัดซบในพระราชวังก็คงเหมือนเดิมแม้ว่าข้าจะไม่ไป ขณะที่เฟิงเฉินหยูพูดสิ่งนี้นางต้องการที่จะเอาเครื่องประดับออกจากผมของนางซึ่งทำให้ยี่หลินหยุดนางอย่างรวดเร็วด้วยความกลัว ผมนี้ใช้เวลาตกแต่งหนึ่งชั่วยามถ้ามันยุ่งเหยิง นางจะต้องเดือดร้อนแน่ๆคุณหนูใหญ่ใจเย็นเจ้ากะในเวลานั้นฮองเฮากล่าวว่าคุณหนูไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพระราชวังเวลานี้พวกเขาไม่ทำตามนั้นและยอมให้คุณหนูเข้าไปบ่าวรับใช้คนนี้เห็นผงทาหน้าสีดำนี้น่าจะเป็นผลมาจากการที่พระนางโกรธหลังจากไปงานเลี้ยงในพระราชวังคราวนี้บางทีการลงโทษก็จะถูกยกเลิกก็ได้นะเจ้ากะ คำพูดเหล่านี้มาถึงหัวใจของเฟิงเฉินอยู่การเข้ามาในพระราชวังครั้งนี้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของนางเล็กน้อยแต่ไม่ว่านางจะสามารถกำจัดผงทาหน้าสีดำนี้ได้หรือไม่ก็ตาม เจ้าพูดเก่งกว่าเมื่อเทียบกับยี่หยู เป็นเพราะคุณหนูสอนมาดีเจ้ากะบ่าวรับใช้ผู้นี้อยู่กับคุณหนูมานานกว่ายี่หยู3 ปี3 ปีนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายอะไร เฟิงเฉินอยู่พยักหน้าถ้าเจ้าเข้าใจแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีตกลงเอาตามนั้นอย่าใช้อะไรเพิ่มเติมเฉินอยู่ผลักมือยี่หลินออกไปแล้วจ้องมองกระจกทองเหลืองอีกครั้งนางวางกระจกลงบนโต๊ะนี้น่ารำคาญจริงๆถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนชุดเจ้ากะยี่หลินนำชุดสีเหลืองสีซีดมาให้เฟิงเฉินอยู่คราวนี้อย่าสวมสีแดงเพื่อไม่ให้พระนางโกรธนะเจ้ากะนางเตือนเฟิงเฉินอยู่เกี่ยวกับบทเรียนจากประสบการณ์จากครั้งก่อนอย่างไรก็ตามเฟิงเฉินอยู่ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่มองเสื้อผ้าฤดูหนาวในมือของนางนางดูท่าทางขุ่นเคืองขณะพูดว่าดูเหมือนจะถูกตัดตอนที่ท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่ ใช่เจ้ากะ ยี่หลินช่วยนางเปลี่ยนชุดขณะที่พูดว่าชุดเสื้อผ้าที่ได้รับมาจากท่านฮูหยินผู้เฒ่านั้นดูไม่พอดีตัวไม่มีเวลาที่จะแก้ไขพวกมันในขณะนี้นอกจากนี้คุณภาพของเสื้อผ้าที่ซื้อไม่สามารถเปรียบเทียบกับเนื้อผ้าที่ครอบครัวของเราใช้คุณหนูควรสวมใส่สิ่งนี้ เฟิงเฉินอยู่พยักหน้าร้านขายเสื้อผ้าจะใช้เนื้อผ้าอย่างดีได้อย่างไรถ้าข้าจำไม่ผิดชุดนี้ใช้ผ้าที่ได้รับมาจากท่านอาสาเมื่อปีที่แล้ว เจ้ากะ นายท่านสามใส่ใจคุณหนูมากที่สุดยี่หลินพูดคำเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว แต่รู้ตัวทันทีว่านางสะกดผิด นางอดไม่ได้ที่จะใจสั่นและนิ่งเงียบ เฟิงเฉินอยู่ไม่ได้ตำหนินางและถอนหายใจคิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มันให้ความรู้สึกราวกับว่ามันผ่านมานานเหลือเกิน ในที่สุดเด็กทั้งสามคนแต่งตัวอย่างเหมาะสมและยืนอยู่ที่ประตูคฤหาสน์เฟิงจินหยวนยืนอยู่ที่นั่นมานานแล้ว เมื่อเห็นบุตรสาวสามคนแต่ละคนมีความงามมากกว่าเมื่อก่อนเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากถอนหายใจเมื่อมองดูที่ผ้าไหมจิตวิญญาณทะเลสาบที่เฟิงเซียงหรูใส่อีกครั้งเขาก็เริ่มคิดมากขึ้น องค์ชายเจ็ดเป็นกลางเสมอองค์ชายเจ็ดผู้บริสุทธิ์และเหมือนเทพบุตรรับเอาความคิดริเริ่มและชุดเสื้อผ้ามอบให้บุตรสาวของอนุและมันเป็นผ้าที่ทอมาเป็นพิเศษสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร เขาไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่าองค์ชายเจ็ดจะคิดอะไรกับเฟิงเซียงหรูโดยไม่จำเป็นต้องพูดถึงว่าทั้งสองเคยเจอกันมาหลายครั้งเฟิงเซียงฮารูก็ดำรงอยู่เหมือนเครื่องประดับของเฟิงหยูเฮงแต่ด้วยนิสัยขององค์ชายเจ็ดมันเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะนึกภาพเด็กหญิงอายุ10 ขวบภายในการประชุมส่วนตัวเล็กๆของข้าราชสำนักพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าแม้ว่าพระองค์จะไม่ได้แต่งงานในช่วงชีวิตนี้มันจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะเขาชอบนางแล้วทำไมล่ะ เฟิงจินหยวนขมวดคิ้วและดูที่เฟิงเซียงหรูเมื่อนางเข้ามาใกล้เขาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเซียงหรูเจ้าดูงดงามมากรวมทั้งชุดเสื้อผ้าเหล่านี้ด้วยเขาไม่อาจทำหน้ายักย้ายใส่เฟิงเซียงหรูได้ท้ายที่สุดองค์ชายเจ็ดก็ใส่ใจนางถ้าเขาไม่สามารถส่งยิ้มให้นางได้และทราบไปถึงผู้อื่นมันจะกลายเป็นเรื่องขึ้นมา เฟิงเฟินใดและเฟิงเฉินหยูต่างก็เหลียวมองเฟิงเซียงหรูความโกรธอันร้อนแรงในดวงตาของพวกเขานั้นร้อนแรงกว่าเมื่อก่อน โดยเฉพาะเฟิงเฟินใดสิ่งที่นางสวมใส่คือเสื้อผ้าที่นางได้รับจากฮูหยินผู้เฒ่าเมื่อวานนี้นางคิดว่านางเลือกเสื้อผ้าที่ดูดีที่สุดแต่นางไม่คิดว่าพี่สาวสองคนนี้จะไม่ใส่ชุดเสื้อผ้าเหล่านั้นเมื่อเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้นางก็กลายเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงกับความตั้งใจดั้งเดิมของนางนั้นมีช่องว่างใหญ่เกินไป เฟิงเซียงหรูรู้สึกว่าดวงตาสองคู่จ้องมาแต่ไม่รู้ว่านางควรทำเช่นไร นางทำได้แค่ก้มหน้าลงและนิ่งเงียบ ทุกคนจากคฤหาสน์ออกมาส่งทั้งสามคนไปพระราชวังแม้แต่เหยาซื่อก็มา แต่สำหรับเฟิงเฟินใดและเฟิงเฉินอยู่คนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาไม่ใช่ทั้งฮูหยินผู้เฒ่าและฮูหยินใหญ่พวกเขามองว่าการดำรงอยู่ของตัวเองนั้นโดดเด่น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่หันหน้าไปมองอนุ เฟิงเซียงหรูเท่านั้นหันกลับมามองก่อนที่จะเดินออกจากประตูเหลียวไปมองเหยาซื่อ อันชิ ฮันชิและจินเฉิน นางโค้งคำนับจากนั้นตามคนอื่นเข้าไปในรถ อันชิมองดูฮันชิซึ่งมองตามเฟิงเฟินใดและส่ายหน้าซ้ำๆนางพูดกับเหยาซื่ออย่างเงียบๆทำไมข้าจึงรู้สึกเหมือนมีนางโลมที่นี่ นางทำหน้าตาแบบนี้เป็นฮันชิในวัยเด็กจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนางโตขึ้น เหยาซื่อพูดอย่างไร้จุดหมายด้วยว่าบุตรของตระกูลเฟิงนั้นภาคภูมิใจเสมออย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ทราบว่ามีประโยชน์น้อยมากในการปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงเช่นนี้แน่นอนครอบครัวเหยาของข้ามีความสุขแต่ตอนนี้อะไรล่ะน้องสาวเจ้าต้องเลี้ยงเซียงหรูให้ดีเจ้าอย่าให้นางเป็นเหมือนสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลเฟิง อันชิบยักหน้านั่นเป็นเรื่องธรรมดาพี่สาวไม่ต้องกังวลเซียงหรูได้เรียนรู้จากคุณหนูรอง ดังนั้นนางจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนเจ้าค่ะ เมื่อพูดถึงเฟิงอยู่เฮงเหยาซื่อถอนหายใจอีกครั้งหัวใจของนางเริ่มมีความคาดหวังมากขึ้น นางรู้ว่าบางสิ่งจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในงานเลี้ยงในพระราชวังแห่งนี้สำหรับเรื่องเหล่านี้พวกเขาจะไม่จบลงด้วยการที่เฟิงอยู่เฮงพ่ายแพ้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ